นี่แพนมาแล้ว ลูกมาด
หืม
นักมวยในดวงใจพี่คือใครคะ
วิชาน้อยพรทวี
แล้วนักมวยที่พี่ชอบล่ะ
พี่ชอบหลายคนอยู่
อ้าวบอกมาเลย
มวยฝีมืออย่าง เลิศศิลาแสนชัย พี่จะ
ฮะพี่นั่น
มีเลือดศิลาด้วย
อันนี้
คนแหลกเลยขึ้นมาเลย
อันนี้มันรุ่นหลังแล้ว
แต่
เรื่องอะไร
แต่พี่ชอบมวยแนวนี้ไง
พี่ชอบไง ค่ะ
แสนชัยเลิศศิลาศิลปะไทย แต่สมรักไม่ชอบอ่ะ
ไม่ถามพี่จ๊าบเหรอนักมวยในดวงใจใคร
อ่ะนักมวยในดวงใจพี่จ๊าบคือใครคะ
ปกติถ้าสมรักไม่อยู่ไม่อยู่สเปนฝรั่งเศสก็ต้องสมรักครับ แต่ตอนนี้น้ำมาดครับ อันดับหนึ่งครับ <laughs> สมสมรักน่าจะอันดับสองครับเพราะสมรักไปอยู่ต่างประเทศ <laughs> ว่าเลือดใจอยู่เป็น
วันนั้น วันนั้นวันนั้นพี่บาสอยู่เนาะวันนั้นพี่บาสอยู่พี่พี่จ๊าบก็เลยบอกว่า
เลอะ ใช่ครับ ยอดมวยดวงใจอันดับหนึ่งครับน้ำมาดอันดับสองตอนนี้น้ำมาดอันดับหนึ่งแล้วครับ <laughs> สมรักอันดับสอง